สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้าน McDonald's ยินดีต้อนรับครับผม
เบอร์เกอร์ไหมครับผม
เฟรนช์ฟรายไหมครับ
โค้กไหมครับ
หนังเป็นเรื่องวันนี้
ใช่
เรามาในธีมที่แบบเหลืองแดง
อะการเมืองเปล่า
ยังยังไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามพูด
เป็นร้านอาหารร้านอาหารคุณใจเย็นๆใจเย็นครับผม
อ๋อ เดี๋ยวลุงตู่
เออ
สั่งปิด
โดนสั่ง
<laughs> โอเค
เราต้องพักไว้ก่อนเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหาร
ครับผม ใช่ซึ่ง
ชื่อว่าร้าน
McDonald ใครๆก็เคยกิน
เออ ทุก
แน่นอน
ทุกคนต้องเคยกินมาแล้วอะ
ใช่
แล้ววันนี้มันจะเป็นหนังเป็นเรื่องอีก
เป็นเรื่องแน่นอน
ใช่เป็นเรื่องหนักมาก เพราะว่าหนังเรื่อง
The Founder
เป็นหนังที่แบบพูดคุยเกี่ยวกับ
ผู้ก่อตั้งของ McDonald
McDonald อ่าแต่ผู้ก่อตั้งก็มีสองคนเนาะ
มีทั้งผู้ก่อตั้งทางอุดมคติ
อ่า
และผู้ก่อตั้งทางธุรกิจ
อ้าวอย่างนั้นก็มีสองผู้ก่อตั้งเป็นไปได้ยังไง
ใช่ เป็นไปได้
อ่าอย่างนั้นเรื่องมันเป็นยังไง
ซึ่งพี่น้องคู่หนึ่งเนี่ยมีชื่อว่าดิกและแม็ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีความใฝ่ฝันที่จะทำร้านอาหาร
อืม
เป็นระบบแบบฉับไวยิ่งกว่าร้านอาหารอื่นๆซึ่งเขาก็ได้คิดค้น
อืม เออ
McDonald ขึ้นมา
อืมแล้วเป็นแฮมเบอร์เกอร์
ใช่เป็นแฮมเบอร์เกอร์
เมนูแรกของเขาใช่ป่ะ
ใช่แล้วครับ
ที่มีแบบเขาเรียกอะไรนะขนมปังสเต็กแล้วก็แตงกวาสองชิ้น
ใช่
ต้องสองชิ้นเท่านั้นนะสูตร
แตงกวาดอง
เออแตงกวาดองต้องสองชิ้นเท่านั้นสูตรที่ที่ร้านของเขา
ใช่แล้วก็ซอสแบบจุบจุบจุบ
เออเออแบบให้มันเร็วๆแบบมีเครื่องกล
อ่า
machine สมัยนั้น
ใช่ ใช่
คือมันแบบเป็นตื่นตาตื่นใจมาก
ซึ่งดิกและแม็กเนี่ยก็ได้ทำร้าน McDonald เนี่ยดังหลายรัฐเลย
อืมช่วงแรกได้ข่าวว่ามีร้านหลักๆเขาใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็เปิดอีกสามสี่ที่
ใช่
แล้วมันควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่เขาควบคุมมาตรฐานไม่ได้เขาก็เลยทำอยู่อยู่แค่นั้นก่อนยังไม่ได้ขยายไปแบบจนทั่วประเทศหรือทั่วโลกจนเหมือนเหมือนทุกวันนี้
อืม อืม จนจนแบบมาวันหนึงอีตาคนเนี้ยเป็นนักธุรกิจ
อืม อืมมองเห็นลู่ทางในการขยายธุรกิจและทำเงิน
ซึ่งแบบ ใช่เพราะว่าตอนนั้นเขาประสบปัญหาว่าเขาขายอะไรก็ไม่ได้
อืม ใช่เขาเป็นเซลแมนที่แบบว่าโหมีความกระตือรือร้น
ทะเยอทะยานสูง่
ใช
อืมและจนมาเขามาเจอแบบร้าน McDonald
เขาก็เลยเห็นช่องทางเลย
เออเขาก็เลยแบบจะดึงไปทำให้ได้
อืมก็เลยหาวิธีที่จะยึดครอง McDonald เป็นของตัวเอง
อืมฉลาดแกมโกงเอง
ใช่ก็คือจะทำยังไงก็ต้องคงต้องไปดู
ใช่ต้องไปดูคือผมเชื่อเลยว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอะอาจจะมีคนดีนะแต่อาจจะมีบางส่วนที่แบบต้องเหยียบหัวคนขึ้นไปอะ
อืม ใช่
ใช้คำพูดนี้ได้ปะ
ได้
เออคือแบบเพื่อให้ตัวเองได้ดีอะอ่าธุรกิจมันจะมีอยู่สองแบบก็คือคนคิดไอเดียกับคนที่แบบเป็นนักธุรกิจใช่ป่ะ
ใช่
คือสองคนเนี้ยถ้ามาร่วมกันปุ๊บมันก็จะขึ้นไปได้แต่มันมาร่วมกันร่วมกันเสร็จปุ๊บพอนักธุรกิจมันได้เงินมามันก็ดึงขึ้นตัวเองขึ้นไปคนเดียว
อืม ใช่เพราะว่าเห็นแก่เงิน
เออเห็นแก่เงิน
ไม่ได้เห็นว่ามันจะทำยังไง
คนทำคนคิดมาอะไรเงี้ยเนาะก็เลยทำหนังเรื่องนี้สอนเราเยอะนะ
ใช่ คือถ้าพูดในแง่ธุรกิจการทำธุรกิจเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจดีเลยล่ะ
ใช่
อื มแต่ถ้าพูดถึงคนคิดค้น
อืม
มันคือการ
ขโมยงาน
ขโมยงานเป็นการแบบด่า
เออ ใช่ใช่
นักธุรกิจ
อืม
ในอีกแง่หนึ่ง แล้วเป็นการที่แบบว่าทำให้แบบสงสารคนที่คิดค้นขึ้นมาจริงๆอืม
ใช่ เออใช่ ต้องไปดูเรื่องนี้
ต้องไปดูว่าคุณคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ แล้วก็คุณจะเข้าข้างใครระหว่างนักคิดค้น
เออ เออ
หรือนักธุรกิจ
และเรื่อง The Founder ขอให้คะแนน
เก้าเต็มสิบนั่นเอง
เป็นหนังที่ผมชอบมาก แล้วคุณต้องจดใน list นะ หนังเรื่องนี้จะไปต้องเป็นหนัง
ใช่
top สิบ แห่งปีให้ได้
ใช่ ซึ่งหนังเรื่องนี้ครับ ได้ผู้กำกับจาก The Blind Side
อืม
ซึ่งเป็นหนังออสการ์เมื่อปีสองปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ เขาทำหนังออสการ์มา
ใช่ทำหนังออสการ์มา ซึ่งเล่าเรื่องได้ดีมาก
อ๋อ เออ เออ ใช่
เรื่องนี้ก็เล่าเรื่องได้ดีเช่นกัน
อืม
แบบว่าโอ้โหทำให้แบบลุ้นสุดตัวว่าคือเอาใจช่วยอ่ะเอาใจแต่เอาใจช่วยในในสิ่งที่ด้านดีนะไม่ใช่ด้าน
เออ สิ่งที่ถูกต้องเขาเรียกสิ่งที่ถูกต้องอืม
ใช่สิ่งที่ถูกต้องอ่า แล้วก็แบบว่าโอ้โหทำให้เรารู้ประวัติว่าสิ่งที่เรากินทุกวันเนี้ยมันมีมันมา
ไม่ได้ไม่ได้มาแบบสวยงามนะ
ใช่ไม่ได้มาสวยงาม ซึ่งแบบทำให้เราแบบรู้สึกอยากจะกินมากขึ้นหรือไม่อยากจะกินอีกเลย
เออ เออใช่
กับแบรนด์แบรนด์นี้นะฮะ
ใช่ ต้องไปดู แต่ถ้าสมมติ McDonald สนใจสนับสนุนรายการเรา ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราจะ โอ้โห อวยให้ใช่อวยไส้แตกเลย
อวยไส้แตกเลยใช่ไหมฮะ
โอเค
<laughs>
หนังเป็นเรื่องนะครับใครอยากดูแบบ
ครับผม
review หนัง วิจารณ์หนัง แล้วก็รู้ข้อมูลหนังแบบใครที่อยากดูแบบกระชับ
ครับ
ฉับไว ดูแบบปุ๊บปุ๊บ ไม่ต้องเปลืองเน็ตเยอะ
อืม
ดูคลิปรายการหนังเป็นเรื่อง
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะให้กระชับสั้นกว่า คุณต้องไปอ่านที่
Twitter
แอป
at Movie Teller เอ เอ็ม ซี นะครับ หรือ ไอ จี ชื่อเดียวกันก็คือ Movie Teller เอ เอ็ม ซี
หรือจะฟังข้อมูลข่าวสาร
อืม
เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหนังทุกเรื่องราวที่
Facebook หนังเป็นเรื่องนั่นเอง
โอ้โห จะมีข้อมูลเกี่ยวกับหนังทุกเรื่องราว
ใช่แล้วครับ
ต้องไปดูกับหนังเป็นเรื่องนะครับ
ครับผม
วันนี้อย่าลืมที่สำคัญ Subscribe
ใช่ครับ
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณคร
ครับ at เอ
ับ
เอ็ม ซี Media Content นะครับผม
ที่ YouTube เนาะ YouTube
ใช่ของ YouTube
อืม ก็มา Subscribe เรา
ใช่ครับ
ขอให้ยอดวิวขึ้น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 ด้วยนะครับ นี่ลาไปก่อน บ๊ายบาย McDonald
McDonald McDonald
McDonald McDonald
McDonald I'm loving it.